ที่จังหวัดนครราชสีมา แว่นท็อปเจริญ นำโดยนายนพศักดิ์ ตรีพรชัยศักดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ได้รับเกียรติจากนายชัยวัฒน์ ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีเปิดการสานต่อโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์ โดยแว่นท็อปเจริญนำทีมผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาพร้อมเครื่องมือตรวจวัดครบครัน ให้บริการตรวจวัดสายตาและตัดแว่นประกอบเลนส์ใหม่ฟรี ให้แก่ผู้สูงวัยที่ประสบปัญหาด้านการมองเห็นและขาดทุนทรัพย์ ได้มีแว่นสายตาที่ช่วยให้มองเห็นชัดเจนขึ้น เพิ่มความปลอดภัยและสะดวกสบายต่อการดำรงชีวิตประจำวันอย่างปกติสุข ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทั้งนี้ทางโครงการยังคงมุ่งมั่นสานต่อไปในอนาคต เพื่อสนองพระราชประสงค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์ประธานกรรมการอำนวยการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ทั้งยังช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ผู้สูงวัยมีสุขภาพตาที่ดี สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเองและบุตรหลานได้ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Top Charoen Optical Official และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปเจริญ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช